เสียงเธอแหลมสูงปี๊ดป๊าดจังลดลงหน่อยสิ เสียงเธอแหลมลอยเหินจังเลย กดลงอีกได้ไหม เสียงทุ้มต่ำแบบขายได้ขายดี ถ้าเราเคยโดนคอมเมนต์ว่าเราใช้เสียงเล็กแหลม สูงเหินปรี๊ดปราดเราจะแก้ไขยังไงหัวข้อนี้ใครจะพูดนานแล้ว แต่รอให้มีตัวอย่างดูเยอะๆก่อน และตอนนี้ตัวอย่างก็มากขึ้นแล้ว ทุกคนสามารถหาดูได้โฆษณาของนางเอกแถวหน้านะคะ ประมาณ 4 ท่าน ซึ่งถ่ายงานโฆษณาหลายชิ้น บางท่านอาจจะไม่ดูทีวีใช่ไหมคะ แต่โฆษณาเหล่านี้ก็มีให้ดูตาม YouTube ด้วย นางเอกแถวหน้าในเมืองไทยถ่ายโฆษณาหลายชิ้น สิ่งที่ต้องสังเกตคือนางเอกบางคนถูกกำหนดให้ถ่ายโฆษณาโดยใช้เสียงธรรมชาติโทนเสียงธรรมชาติของเขา แต่ให้ดูชิ้นต่อๆไปโฆษณาชิ้นที่ 2 3 4 จะเป็นเสียงที่ทุ้มต่ำลงเรื่อยๆถ้ามีโอกาสได้เทียบดูกับโฆษณาชิ้นแรกๆของเขานะคะ สามารถฟังเปรียบเทียบได้เลยว่านางเอกเหล่านี้ใช้เสียงทุ้มต่ำมากขึ้น เพราะอะไร เพราะเสียงทุ้มต่ำขายได้เสมอและขายดีซะด้วย จุดเด่นของเสียงทุ้มต่ำคือช่วยสร้างความเชื่อค่ะ นอกจากพรีเซนเตอร์จะเป็นนางเอกระดับแถวหน้าแล้ว การใช้เสียงที่ทุ้มต่ำช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือ ความเชื่อในที่นี้เขาไม่ได้เชื่อนางเอก สื่อโฆษณาเหล่านี้ต้องการให้ผู้บริโภคเชื่อในคุณภาพของสินค้า คำพูดสรรพคุณ คุณลักษณะของสินค้า พูดผ่านปากพรีเซนเตอร์ซึ่งเป็นดารา นี่คือกระบวนการ อาชีพคนขายเสียงล่ะคะ อยู่หลังไมค์ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ มีหน้าที่อ่านบรรยาย สื่อต่างๆบนโลกออนไลน์ตอนนี้ ต้องการสื่อสารให้เข้าถึงผู้บริโภคให้ถึงกลุ่มเป้าหมาย เสียงอ่านบรรยาย พากย์ให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับสินค้า ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม ถ้าเราออดิชั่นไม่ผ่านหรือถูกคอมเมนต์ว่าเสียงเธอแหลมสูงปี๊ดป๊าดจังลดลงหน่อยสิ เสียงเธอแหลมลอยเหินจังเลย กดลงอีกได้ไหม ถ้าเป้าหมายของการได้งานชิ้นนี้คือเสียงทุ้มต่ำเราก็ต้องไปสู่เป้าหมายให้ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นได้ในอนาคตเสียงทุ้มต่ำของคุณอาจจะถูกซื้อซ้ำขายซ้ำขายแล้วขายอีก เป็นเสียงที่ช่วยโฆษณาตัวเราได้อย่างดี เรามั่นใจที่จะใช้เสียงทุ้มต่ำไหม ประสบการณ์ที่ใครอยากจะแชร์ก็คืออาชีพขายเสียงแบบยั่งยืน ให้ดึงจุดเด่นของเสียงทุ้มต่ำออกมาขายให้ได้ คนส่วนใหญ่มีใจรัก สนุกที่จะทำเสียงเล็กๆใฝ่ฝันอยากพากย์การ์ตูน ดังนั้นเสียงเล็กๆเสียงการ์ตูนเนี่ยส่วนใหญ่นะใครๆก็ทำได้ จะทำเป็นเล่นๆหรือจะพากย์เป็นอาชีพก็เถอะ แต่เสียงระดับกลาง ทุ้มๆต่ำๆที่มีเสน่ห์และเป็นเสียงทุ้มต่ำที่เป็นตัวของตัวคุณเองเนี่ยใครก็เลียนแบบคุณไม่ได้นะคะ ใครถึงกล้าพูดว่าเป็นเสียงที่ขายได้ในระยะยาว ขายได้กับงานที่หลากหลายด้วย ตั้งแต่พากย์หนังพากย์การ์ตูน แล้วตอนนี้มีอะไรอ่านหนังสือเสียง พากย์ลงสื่อที่เป็นแอปพลิเคชันนะคะ ซึ่งเขาก็ไม่ได้ต้องการแค่เสียงการ์ตูนเสียงเดียวนะ สาระของบทนี้ใครต้องการมาบอกอะไร สิ่งแรกถ้าคุณไม่มั่นใจว่าการใช้เสียงทุ้มต่ำของฉันมันได้ไหม มันน่าฟังไหม มันขายได้ไหม สร้างความมั่นใจจากการฝึก และถ้าโอกาสมาอย่าทิ้งโอกาสนั้น อาจจะเป็นงานที่เราใช้เสียงระดับกลางๆ ทุ้มๆต่ำๆ อาจจะไม่ใช่โปรเจกต์ใหญ่ อาจจะไม่ใช่งานแพงๆ ก็ได้ ลองเถอะค่ะ ลุยไปเลย หรืออาจจะไม่ต้องรอโอกาสก็ได้ ลองอ่านหนังสือเสียงเลยนะคะทำไมให้ลองหนังสือเสียง หนังสือเสียงมีหลายบทหลายหน้า ส่วนใหญ่นะ ถ้าเรามัวแต่ดัดเสียงหรือใช้เสียงสูงๆนะคะ ไม่ไหวนะคะ ต้องใช้เสียงที่เป็นธรรมชาติ หรือระดับกลางที่ฟังได้เพลินๆและฟังได้เรื่อยๆ แทนที่จะใช้เสียงเล็กแหลมสูง ซึ่งฟังดูแล้วมันไม่สบายหูที่ให้น้ำหนักกับหนังสือเสียง เพราะว่าคุณฝึกได้เลย และฝึกได้อย่างต่อเนื่องด้วยอ่ะจบเรื่องหนังสือเสียงไปต้นคลิปแคลพูดถึงสื่อโฆษณา และเป็นงานที่ใครๆก็อยากได้นะคะ อ่านสปอตโฆษณา ถ้าเราเคยโดนคอมเมนต์ว่าเราใช้เสียงเล็กแหลม สูงเหินปรี๊ดปราดเราจะแก้ไขยังไง ขั้นแรกมาหาคำตอบก่อนว่าเรามีเสียงระดับไหน เรามีเสียงเล็กแหลม หรือว่ามีเสียงกลางทุ้ม จนถึงมีเสียงใหญ่และต่ำมาก ไม่ว่าเราจะมีเสียงอยู่ในกลุ่มไหน ทุกคนมีเสียงทุ้มต่ำหาเสียงทุ้มต่ำให้เจอนั่นคือเป้าหมายสำคัญ สิ่งต้องห้ามที่อยากจะห้ามมากที่สุดคือ อย่าเลียนแบบเสียงทุ้มต่ำของคนอื่นๆ เพราะในที่สุดถ้าไม่ใช่เสียงของเราแค่เชื่อว่าเราคงไม่มั่นใจที่จะใช้เสียงนี้ในระยะยาวยกตัวอย่างอาจจะชอบเสียงโฆษณาของผู้หญิงออกจะต่ำๆแหบๆใช่ไหมคะดูแบบเท่ๆใช่ไหมเราสามารถเลียนแบบได้นะแต่จะให้เหมือนแล้วยกมาเป็นเสียงของเราแล้วเราขายได้ตลอดกาลแค่ว่าเป็นเรื่องที่ยากถ้าใครทำได้ใครก็ยินดีด้วยแต่ก็ยังย้ำว่าไม่แนะนำการลอกเลียนแบบเสียงของผู้ใดทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นโทนไหนก็ตามนะคะถ้าหาเสียงทุ้มต่ำของตัวเองเจอแล้วทำเสียงทุ้มต่ำของเราให้น่าฟังเช่นอย่าทุ้มต่ำแบบไร้ชีวิตชีวาอย่าทุ้มต่ำแบบน่ากลัวเสียงทุ้มต่ำที่ดีช่วยสร้างความเชื่อถือต้องเป็นเสียงที่มีน้ำหนักจะต้องปนกับการใช้เสียงสูงๆต่ำๆ intonation ในระดับที่เหมาะสมถ้าอยากทราบว่าทฤษฎีทั้งหมดที่แคลพูดมานั้นเป็นอย่างไรไปหาดูโฆษณาของนางเอกแถวหน้า4ท่านที่มีผลงานโฆษณาออกมาให้เราดูบนหน้าจอบ่อยๆเขาใช้เสียงทุ้มต่ำแบบไหนแอบเฉลยก็ได้จะไปดูโฆษณาชิ้นไหนน้ำหอมเครื่องดื่มกาแฟน้ำยาปรับผ้านุ่มสินค้ากลุ่มนี้ครองตลาดมายาวนานและสร้างความน่าเชื่อถือกระตุ้นการจดจำตราบเท่าที่เขายังผลิตขายอยู่นางเอกเหล่านี้ถูกกำกับให้ใช้น้ำเสียงทุ้มต่ำแบบไหน